ภัยสังคมที่คุณไม่อาจมองข้าม
อย่าหาว่าสอนเลยนะคะ การที่เราใช้ความรุนแรง ใช้สื่อในทางที่ผิด ใช้แบบไม่คิดอะไร ป๊อปคิดว่ามันไม่ professional ควรคิดนิดนึงนะคะ การที่เรากดแชร์ มันแสดงถึงทัศนคติ ว่าเราเป็นคนแบบไหน เรามาทำให้สังคมมันน่าอยู่ด้วยกันนะคะ ด้วยการคิดก่อนแชร์ สวย